เก๋ไก๋ มีแฟนแล้วนะ
เจนแฟนก็บอกว่าแฟ
สวัสดีค่ะ
น
สวัสดี
จริงตัวจริงเกกันน่ารัก
น่ารักมากๆเธอ เชี่ยวแล้ว ล่าสุดนะคะ เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ เปิดตัวแบบเป็นทางการ เป็นทางการคือแบบว่าถึงขั้นให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อนักข่าวเลยนะคะ แล้วก็เรียกเต็มปากเลยนะคะว่าอาบีเนี่ยคือแฟนของเก๋ไก๋สไลเดอร์เองจ้า ล่าสุดนะคะ อย่างที่หลายคนทราบดีนะคะ ว่าคนน่าจะเห็นมาสักพักแล้วล่ะว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ยกับอาบีก็คือเป็นแฟนกันนั่นแหละ แต่ว่าเก๋ไก่เนี่ยยังไม่มีโอกาสได้มาให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อนักข่าวแบบวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ยมีไปออกงานอีเวนต์ก็เลยได้มีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อนักข่าวแบบจังๆนะคะ พร้อมกับเปิดตัว RB นะคะ ยืนเคียงข้างนะคะ ประกบคู่ระหว่างการสัมภาษณ์ เธอบอกเลยว่าน่ารักมากๆ เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ ชัดเจนค่ะ แฟนก็แฟนเพื่อนก็เพื่อนไม่เฟื่อนนะคะ ทุกคนก็คือก่อนหน้านี้นะคะเก๋ไก่เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเพื่อนนะคะโดยที่เก๋ไก่เนี่ยเผยว่าตอนนั้นยังเป็นเพื่อนกันจริงๆนะคะ ก็คือแบบเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆอะไรเงี้ยอยู่ในช่วงระยะเวลาแบบคุยก็เลยยังไม่ใช้สถานะแฟนก็คือศึกษาดูใจกันอยู่ก็เลยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ แต่มาวันนี้นะคะเรียกเต็มปากได้เลยนะคะว่าสถานะแฟนค่ะขยับจากเพื่อนไปแฟนเลยนะคะ ไม่มีเพื่อนเฟื่อนหรือแฟนนะคะทุกคนก็คือเพื่อนแล้วไปแฟนเลยนะคะเก๋ไก่นะคะเผยนะคะว่าคบกันวันที่ 28 กันยายนปีที่แล้วเนาะคือเป็นวันที่เริ่มตกลงคบกันโดยที่เก๋ไก่อายุครบ 28 ปีพอดี แล้วก็ตรงกับวันที่ 28 ช่วงราวๆวันเกิดเก๋ไก่พอดีด้วย โดยที่ระหว่างการสัมภาษณ์นะคะ RB เนี่ยก็มีการเดินเข้ามาพอดี เก๋ไก่ก็เลยเรียกมายืนสัมภาษณ์คู่กันไปเลยนะคะผมบอกเลยนะคะว่าที่สื่อและข่าวเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่า แฟนเธอหล่อมากเก๋ไก่ ฉันอีกคนหนึ่งที่ทำข่าวหรือว่ามา recap เกี่ยวกับเรื่องเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ย ฉันจะรู้สึกตลอด คือถึงแม้ว่าหน้าบ้านฉันจะไม่พูดแต่หลังบ้านฉันจะพูดตลอด เก๋ไก่แฟนหล่อมาก she deserve มาก คุณค่าที่คุณคู่ควรสุดๆ คือแฟนเขาหล่ออะเอางี้แล้วกัน แล้วไม่ได้ดีแค่หล่อนะเธอ ดีกรีเขาก็ ไม่ธรรมดา หนุ่มอัลเบเนีย ครอบครัวเขาก็เติบโตมาอย่างดี พ่อแม่ของอาบีเนี่ยก็เคยมา hang out กับเก๋ไก่แล้ว เนาะที่ไทยนะคะเพิ่งจะกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ บอกเลยว่าวาสนาทั้งคู่มากเธอ เนี่ยแหละ คนที่ใช่มักจะมาในเวลาที่ใช่เสมอ ถูกที่ถูกทางถูกเวลาถูกเป๊ะเลยทุกคน นะคะอ่ะเปิดเผยสถานะแล้วคลั่งรักสุดๆนะคะเก๋ไก๋สไลเดอร์ตอนนี้ว่ากันไปนะทุกคนและทุกคนรักคิดเห็นยังไงกับคู่นี้บ้างเม้นต์หน่อยจ้าอยากรู้